ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ เว็บไซต์ผ้าคลุมรถพี่เสือนะครับก็จะรีวิวเนื้อผ้าที่ มีจำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์ก็จะเป็น3เนื้อนะครับก็คือเนื้อแรกเนี่ยก็จะเป็นผ้าคลุมรถเป็น PVC ชั้นเดียวนะครับอย่างในมือของผมเนี่ยนะครับก็คือตัวเนี้ย ทุกอย่างก็คือกันน้ำ 100% นะฮะแล้วก็กันฝุ่น กันความร้อนได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่สมควรที่จะไปคลุมตากแดดนานๆเพราะว่าเนื้อผ้าจะบางแล้วก็มันจะป้องกันพวกรังสีความร้อนได้ไม่ดีเท่ากับผ้าอีก2ชนิดที่เหลือนะครับ แล้วก็เรามาดูกัน เนื้อที่2นะครับจะเป็นผ้าคลุมรถไทยกาดนะครับจะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่2สีก็จะมีสีเทานะครับ เป็นเทาสีควันบุหรี่เข้มๆกับสีเหลืองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหลืองแบบเหลืองทานตะวันนะครับแล้วก็ข้อดีของพวกนี้คือจะทนต่อสภาวะแสงแดดความร้อนจัดๆรถจอดตากแดดนานๆทำให้ รถยนต์เนี่ยไม่ร้อนมากเราเปิดผ้าคลุมรถปุ๊บเราขับรถ ออกไปเปิดแอร์แล้วก็จะเย็นไม่ร้อนมากไม่อ้าวไม่ระอุแล้วก็ เวลาเปิดฝุ่นมากๆนะครับเปิดมูลนกยางไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถใช้น้ำฉีดเช็ดล้างได้เลยแล้วองค์ประกอบของผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้าสองหน้าอย่างนี้นะครับด้านนอกมันจะเป็น PVC ผสมไวนิลนะครับเหนียวหนาทนนะฮะแล้วด้านในเนี่ยเขาจะอัดซับในเป็นเหมือนผ้าสองหน้าด้านในเนี่ยจะเป็นซับในสปันบอลนุ่มนวลนะฮะไม่เกิดรอยขีดข่วนขณะที่เราคลุมอย่างนี้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นผ้าเนื้อที่3นะเนื้อนี้จะเป็นตัวท็อป นี่นะฮะ จะเป็นไทเวกดูปองนะครับ เวลาตัดเย็บเนี่ย ช่างจะต้องดึงผ้า ด้านนอกนะครับด้านนอก ก็จะเป็นองค์ประกอบเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยฮะด้านนอกก็จะเป็นตัวผ้าดูปองสีเหลืองข้างนอกนะครับเป็นเหลืองไข่ไก่นี่นะแล้วก็ อัดติดด้วยซับในไทเวกอันนี้คือ2ชั้นนะติดกันแล้วอันนี้คืออีก layer หนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะ เวลาตัดเย็บเนี่ยเขาจะดึงผ้ามาคู่กัน แล้วตัดเย็บทำให้เวลาที่เราคลุมรถเนี่ยมันจะมีชั้นอากาศระหว่างกลางอย่างนี้นะครับตัวนี้บล็อกรังสีความร้อนได้ 96% แล้วก็เป็นผ้าคลุมรถที่เหมาะสำหรับต้องการรักษาสีรถรถเคลือบแก้วรถทำสีมาใหม่ รถสะสม รถหรูหราทั้งหลายทั้งปวงผมแนะนำเป็นตัวนี้ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นก็คือถ้าลูกค้าสั่งซื้อผ้าคลุมรถดูปองนะครับไม่ว่าจะต่างจังหวัดกรุงเทพเรามีของแถมให้นะครับแล้วก็ ในอีกไม่นานนี้ครับเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นแล้วเราจะแจ้งลูกค้าทาง Facebook ทาง LINE นะครับทางไทม์ไลน์ครับ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่นะครับ